เล็กๆลูกเล็กๆ คืนพี่ทานข้าวอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ทาน ข้าวแต่ทานไม่เยอะ นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี่กล้วยหมด นะคะกาแฟก็ทานอยู่นะคะน้องปุ๊กทานอยู่แล้วหลานเป็นยังไงบ้างแล้วหลานเตรียมตัวหรือยัง หลานเป็นยังไง เดี๋ยวเดินรอบที่5แล้วก็ โอ้นี่มีน้องหมาด้วย น้องหมาก็มาวิ่งออกกำลังกายแล้วฟ้าครึ้มฝนหรือแดดมากหรือพี่มาสาย ก็จะอยู่ที่4แต่จริงๆแล้วจะ stable ที่5 6 7 5 6 7ที่ทำงานอีกประมาณไม่เกิน9 โมง นะคะตอนเช้านี่ก็คือพี่จะทานเป็นถ้าไม่กล้วยหอมก็จะเป็น ไป200 300เลยแต่ไม่รู้ว่า เขาเลี้ยง ได้ดีไหมไม่รู้เมื่อโอ้นอนดึกจริงช่วงนี้เนาะ พี่นิชาเอามาให้ชม เขาล้ม เสียดายมาก ข้างๆตรงนี้นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่นิชาสวัสดีค่ะน้องปุ๊ก สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตื่นมาไหมคะเห็นไหมคะนี่ ก็เอาบรรยากาศนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะก็ความสวยงามก็เป็นไปตามธรรมชาติละค่ะนะคะเห็นอะไรก็ถ่ายอะไรก็มาก ไม่ได้เดินไปตรงฝั่ง ทุ่งข้าวยังไม่ได้เดินนะคะ เดี๋ยวบางทีจะเดินออกไปเลยก็ได้ทำแล้วเขาเกิดตามธรรมชาติคล้ายๆกับเครือที่เราไม่ได้ใส่ใจนะคะแต่เขาก็เป็นไม้ที่งดงามนะคะเนาะนี่นะคะ เอามาให้ชมนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมเอาความสวยงามกาแฟส้มแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟมะพร้าว นะคะก็กาแฟดำล้วนๆ กินอยู่แต่กาแฟแบบ นี่นะคะป่าเขาลำเนาไพรนะคะระหว่างทางเอาโลกสีเขียวมาให้ชม นะคะระหว่างทางที่เดินออกกำลังกายนะคะ นะคะประมาณสัก8 โมงพี่ทานประมาณ8 โมง นะคะทาน8 โมง บางวันก็จะเลทไปกว่านั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าไปถึงที่ทำงานเร็วไหมบางออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศที่สดใสนะคะ มาให้ชมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ก็เป็นหนองน้ำสัตว์ วันดีดีอยู่ไม่ร้อนมาก วันนี้บรรยากาศ ไม่ร้อนนะคะเป็นบรรยากาศที่ดีๆนะคะ นี่นะคะนิชาก็เอาบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดอกบัวก็มี เดี๋ยวเอาดอกบัวให้ดู นี่เอาดอกเดี๋ยวจะนี่ดอกบัวฟ้าก็เริ่มแจ้งออกแล้วนะคะ ไม่ได้ดูว่ากี่โมงกี่ยามกันแล้วตอนนี้ โอ้ย ร้อนนะปุ๊กคืนพี่ทานข้าวอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ทาน ข้าวแต่ทานไม่เยอะ นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี่กล้วยหมด Hello สวัสดีค่ะ
ตามหาอยู่มาบอกกันด้วย
ไว้แป๊บ ไปซื้อน้ำเต้าหู้ให้เด็กๆแบบโอ้ยได้เลยไปทำภารกิจเลยน้องปุ๊กทำภารกิจเลยโกโก้ไปเลยไปเลยแจ่มใสแล้วก็นี่คือหนองน้ำที่พิธิชาน่ะมาเดินออกกำลังกายแต่ว่าตอนนี้คือหนองน้ำเขาก็ นก ต่างๆนะคะ แถวนี้จะมีนกเยอะ ตอนเช้าๆนะคะเอาบรรยากาศโลกสีเขียวโอโซนที่บ้านต่างจังหวัดของเรานะคะนี่คือศรีสะเกษอำเภอวังหินนะคะบ้านดวนใหญ่นะคะทิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะมะพร้าว มุมต้นมะพร้าวนะคะสวยงามมากๆนะคะนี่เห็นไหมคะน้องแอมมีสีครามสีฟ้าแล้วก็สีขาวสวยงามถ้า มาเจอพุทธรักษาอีกครั้งก็ถ่ายมาให้ชมอีกเหมือนเดิมนะคะพุทธรักษา ดอกไม้เราทำให้สวยก็สวยเราทำให้นะคะกำลังจะเดินกลับรถแล้ว อันนี้ต้นปีบแต่ยังไม่มีดอกนะนี่คือต้นปีบ ต้นปีบนะคะแต่ยังไม่เห็น นี่พุทธรักษา เขาเรียกพุทธรักษาหรือเปล่าพุทธรักษาเนาะ สวยงามมากๆเลยนี่ มันทักพี่แอมมีน้ำเต้าหู้ชาเขียวไปฝากนะ <laughs> น้ำเต้าหู้ชาเขียวไปฝากนะคะ ผู้ดูอะไรชมอะไรไปก่อนนะคะมันจะได้สดชื่นงามตาเนาะวันหนึ่งก็จะเดินประมาณ5 6 7 รอบนะคะ5 6 รอบหลักๆก็5 6 รอบน้ำที่พี่นิชาเดินนะคะ นี่นะคะนี่ เขาก็สวยงามนะดอกไม้ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ใบของเขาเหมือนต้นแล้วน้องปุ๊ก เป็นเดือนที่2ที่9ย่างเข้ามานะคะ ที่ออกกำลังกายนะคะ ผลประกอบการเมื่อวานยังไม่ได้ถามเลยว่าดีไหมแล้ว <laughs> สวยๆงามๆตามท้องเรื่องค่ะนะคะบรรยากาศก็ดีๆสวยงามมากๆเลยอยาก หลับตา แต่ก็ ตื่นแต่ตี 5:05 นหน่อย แต่ว่าก็มาสายเหมือนเดิมนะคะมาสายเหมือนเดิมเข้าใจตัวเองตกเมื่อวานฝนก็ตกนะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนเช้าๆนะคะตอนนี้ตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดูแล้วอุ้มฟ้าครึ้มฝนหรือแดดมากหรือพี่มาสาย ก็จะอยู่ที่4แต่จริงๆแล้วจะ stable ที่5 6 7 5 6 7ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ โอ้นะคะ นี่สวยงามนะคะสวยงามโอ้ยดอกอะไรไม่รู้จักน่ะดอกอะไรก็ไม่รู้แต่เขางามนะคะทองอุไร นี่คือทองอุไร เขาหุบเขาล้มอ่ะทองอุไรเขาล้ม นี่ เพื่อนไหมน่าจะดีอยู่เนาะ เมื่อวานนะคะ ทานกาแฟไหมคะทานค่ะพี่จะทานหลักๆเป็นกาแฟแล้วน้องปุ๊ก เป็นเดือนที่2ที่9ย่างเข้ามานะคะ ที่ออกกำลังกายนะคะ ผลประกอบการเมื่อวานยังไม่ได้ถามเลยว่าดีไหม เลยดอกไม้ดอกพุทธรักษางามๆเลยค่ะน้องแอมขอบพระคุณมากๆนะคะมาส่งกำลังใจยามเช้าๆเวลาที่เร่งด่วนเนาะค่ะเนาะเอาลงตัวอย่างแบบธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะคะนิชาก็กำลังจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกๆคนนิชาก็เอาบรรยากาศนะคะมาให้ชมนะคะตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะต่อให้มีใครมาทับถมแค่ไหนเขาก็จะเกิดขึ้นได้แล้วก็จะเกิดอย่างสวยงามแล้วก็สง่าเช่นเดียวกับดอกไม้นะคะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ งดงามมากงามมากๆเลยนะคะนิชาก็เอามาให้ชมนะคะ โอ้นี่เยอะแยะเลยดอกนะคะ เตรียมตัวเข้ามหาลัยอู้โกศลไม่เห็นนานเลยอู้ตายไม่ก็ไปเจอกับไอ้นั่นไม่ไปดู นะถ่ายเอาเจาะไอ้เจ๊ะตามสถานที่อะไรก็ไม่รู้ พอให้มันได้ลื่นไหล ทีนี้เสร็จมันก็เลยไม่เป็นอะไรที่เป็นเอาบรรยากาศตรงนี้นะคะมาให้ชม ตอนแรกว่าจะไปบ้านพี่ชายไปไม่ถึงแล้วรู้สึกว่าร้อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ที่ว่าดอกอะไรมากเลยน้องปุ๊กสวยจริงๆนะคะสวยสวยสวย แล้วก็โอ้นั่นอีก นะคะ แถวนี้ดอกไม้เยอะจังเลย บัว ดอกบัวมันจะอยู่ไกลหน่อยมันมีหลายดอกอยู่แต่มันบังพงหญ้านะคะ นี่ก็ดอกบัวดอกบัวก็ มาออกกำลังกายกันค่ะมาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้มาออกค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล มาออกกำลังกายกันค่ะมาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้มาออกค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวจะเอาดอกนี้ให้ดู อันนี้ก็เป็นต้นกระเฉด เห็นดอกอะไรก็ถ่าย อันนี้ก็เป็นผักกระเฉดผักกระเฉดบ้านๆเราที่กินกับปุ๋ย ก็น่าจะได้ลงไลฟ์แล้วอีกหน่อยก็คงจะได้ลงไลฟ์แล้ว น้องแอม โอ้ยดอก ถ้ามีเวลาเยอะกลับเข้าบ้านเร็วก็จะทานที่บ้าน ถ้าไม่ได้กลับ บ้านเร็วก็จะไปทำทานที่ทำงาน ก็จะอยู่ที่ไม่เกินไว้นะคะสวยมากๆเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะพี่นิชาก็ว่าเขาสวยมากนะคะ สวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ โอ้โหพุทธรักษาพุทธรักษาเกิดอยู่ในดงป่าไม้ดงไม้อุ้ยสวยงามมากๆเลยพี่นิชามันยังไม่เคยเห็นเลยนะหมายถึงว่ายังไม่เคยเห็น เสียงนกเสียงกาเสียงบรรยากาศ นะคือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ควบคุมน้ำหนัก นะคะ <laughs> เจอเพื่อนๆได้4 รอบแล้วใช่ได้4 รอบแล้ว ว่าจะเอาค่ะก็ดูนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่เดิมเพิ่มเติมก็คือเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวนิชาจะเอาผักกระเฉดแต่วันนี้เหนื่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวาน ทานอาหารน้อยพี่ทานนมขวดเล็ก1 ขวดแล้วก็